แล้วก็จะตกแต่ถ้ามันขึ้นไปขึ้นไปมันไม่สนใจเลย จับพีเก่าก็ชนะพันสามสิบห้าก็ชนะ ก็ก็แปลว่ามันยังขึ้นต่อไปเท่าไหร่ไปพันเอ็ด เต็มเต็มที่รอบนี้พันสองนะ พันสองร้อยเหรียญ เอ่อถ้า spot gold เราก็ดูอาการอย่างเงี้ยนะครับว่าถ้าไอ้นี่ใช่ไอ้นี่ใช่ แถมด้วยดาวโจนส์มันหา bottom out ก็คือมันไม่ลงต่อแล้วมีฟื้นมีอะไรวันหนึ่งมีบวกสักสองร้อยห้าสิบจุดให้เห็น อะไรเงี้ย ก็แปลว่าเงินมันจะกลับมา ช้อนหุ้นเงินกลับมาช้อนซื้อดอลลาร์ เงินกลับมาซื้อพันธบัตรเอาจากไหนก็คือเอาขายทองมา ใครพาขายกองทุนนะ รายเล็กรายย่อยรายเล็กรายน้อยเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะ ทำให้แบบตลาดนี่แบบตกได้ ส่วนใหญ่ก็เป็นกองทุนที่ผมเล่าให้ฟังในเบื้องต้น เสร็จแล้วรอไงก็คือรอลองก็คือรอกลับเข้ามาช้อนซื้อเมื่อ พบสัญญาที่ complete ก็คือหมายถึงว่ายังไง ของดอลลาร์ของทองโลกของแรงต่างเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่า ทาง ITMSTGOLD โดยคุณหมอแล้วก็ ทางท่านกรรมการผู้จัดการของ เอ็ม ที เอส ช่วยท่านได้อย่างที่ผมบอกไปในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ ท่านมาวันนี้มามุงมุงมาอะไรฮะ จะมา มากิน สเต็ก ถ้าท่านมาเออมากินสเต็กถูกต้องแล้วมันถูกร้านแล้วเนี่ย ร้านนี้เขาขายสเต็กมาห้าสิบปีแล้ว ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ของคุณหมอ มารุ่นคุณหมอได้พัฒนาขึ้นไป สเต็กเป็นระดับอินเตอร์ ไปค้าขาย spot gold เหมือนท่านกรรมการผู้จัดการว่านะถ้าว่าถูกร้านแล้ว แต่ถ้าเดินทะเลทะล่าเข้ามานี่เขาขายร้านสเต็กบอกว่าส้มตำหน่อย น้ำตก เขาก็ทำให้กินอาจจะทำได้แต่มันไม่ถูกปากท่าน ก็เหมือนอย่างผมว่าเนี่ยเวลานี้เขาเพิ่งเปิดทำงานซื้อขายใหม่ๆโบรกเกอร์สี่สิบเบอร์ในหน้าค้าหลักทรัพย์อย่างผมเนี่ยถือว่าเป็นพวกเชี่ยวชาญทางด้านหุ้น นะครับ แต่ถ้ามาเทรดทองแข่งกับหมอเนี่ยผมโอ้โห แพ้แต่ต้นอยู่แล้ว <laughs> แพ้แต่ต้นอยู่แล้วเพราะของท่านมามาถูกร้านถูกที่แล้ว ก็ ถ้าท่านมาถูกร้านถูกที่ก็จะได้ อาหารที่ถูกปากรสชาติที่ถูกใจคุณภาพราคา เทียบกันไปแล้วดีนะครับ โดยสรุปผมผมเห็นว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือ มันมีอะไรบ้างที่ท่านต้องดูเวลาเทรดทองเนี่ยนะฮะ อันแรกที่ต้องดูนะ ยู บี ซี True Vision ดู ยู บี ซี คือนอกจากแบบเดิมเคยดูหนัง ช่องเกาหลีช่องญี่ปุ่นช่อง เอ เอฟ แฟนตาเซีย เออมาดูช่องบูมเบิร์กบ้างดู ซี เอ็น บี ซี บ้าง มันจะพูดจาน้องแนกน้องแนกรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ฟังไป ถ้าไม่รู้เรื่องมันมีตัวหนังสือเขียนให้อยู่ <laughs> บอกว่าทองกำลังขึ้นหุ้นกำลังตก ตัว spot gold เป็นไงมันวิ่งกันอยู่ทั้งวันน่ะนะดู ยู บี ซี นะ แล้วก็ดูดูว่า เนี่ยองค์ประกอบหลักๆก็มีดูอย่างเงี้ยนะฮะ ดูอย่างอื่นไม่เป็นไรดูทองโลกถ้ามันขึ้นเราขึ้นด้วย ถ้าทองโลกตกของเราเนี่ยตกด้วย ไม่มีปาฏิหาริย์นะ ดูอันที่สองก็คือ ค่าเงินอันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์สกุลเงิน ถ้าเมื่อไหร่ที่มันยังตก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 ไปเรื่อยๆเด้งขึ้นมาไม่เท่าไหร่เดี๋ยวตกแปลว่าทองยังขึ้นกันต่อ แต่ถ้า มันเด้งกันกลับไปเรื่อยๆเนี่ยนะมีค่าขึ้นมาเรื่อยๆทองตก แล้วก็ นี่ยังดีนะสมัยก่อนปีสองปีที่แล้วต้องดูดูน้ำมันด้วย คือแต่ก่อนน้ำมันขึ้นขึ้นด้วยน้ำมันตกตกด้วยไปในทางเดียวกันแต่ตอนนี้คนละเรื่องกันละแยกทางกันละ เธอจ๋าฉันลาก่อนเรียบร้อยแล้วกับกับน้ำมันนะ แล้วก็ ดูไทยบาทไทยบาทก็จะมาเกี่ยวข้องกับในส่วนของ ทองเหมือนกันแต่แต่อันนี้ผมงงๆอยู่ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญคือทางพี่หมอนี่ได้เล่าให้ฟังเอ๊ะทำไมไทยบาทอ่อนเนาะ ทองมันขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ พอดูไปดูมาดูโดยสรุปเวลานี้ผมผมก็เลยว่า ผมไม่เชียร์ซื้อ นะไม่เชียร์ซื้อ ถ้าอยากจะซื้อรอก่อน ทองคำแท่งรอก่อนอะไรรอก่อน ส่วนใหญ่คนคนมาติดก็มาตรงเนี้ยกลัวตกรถตกเรือ กลัวไม่ทันกลัวเข้าไม่ทันอย่างนู้นอย่างนี้ทะเลอะทะล่าวิ่งใส่ดอยฮะพีค เวลาติดที่ทรมานทรมานนะตอนเช้าเนี่ยผมเพิ่ง จัดประชุมให้ลูกค้าผมติดหุ้น โดนกันเข้าไปในคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมติด ปีแล้วซื้อปตท สี่ร้อยห้าสิบบาทซื้อหุ้นปตทซื้อ ทำไมบอกเอ้าเขาบอกว่ามันจะขึ้นห้าร้อย ก็ต่างคนต่างแย่งแย่งกันใหญ่เลย มาเวลานี้ปตทอยู่ อยู่สักเท่าไหร่อ่ะไม่ถึงสองร้อย แย่งกันขายกันใหญ่ทำไมอ่ะเขาบอกว่ามันจะตกไปโน่นอ่ะเหลือสักร้อย แต่ Gold Future ช่วยท่านได้ดีมากก็คือว่า อย่างอย่างผมมองว่ามันจะลงใช่ไหม เออเนี่ยถ้าทองคำโลกมาสักพันยี่สิบพันสามสิบเหรียญไม่รอด ตก โอ้โหมีช่องทางทำเงินกับคุณหมอ หมอหมอหมอ short ให้หน่อยนึง เอาสักสิบสัญญา short พัวเข้าไปตกดิ่งปั๊บปั๊บลงไปได้ตังค์ ลงไปพอสมควรแล้ว ณัฐวุฒิบอกคุณหมอบอกว่าลงพอสมควรแล้วพวกเราช้อนเรียกว่าลอง ได้ตังค์อีกถูกทางได้ตังค์นะ ผิดทาง หมด หมดเยอะด้วยนะ ว่าคิดดูลง สิบเปอร์เซ็นต์ เทรดได้ร้อยอ่ะใช่ไหม จนพี่หมอบอกว่า เอางี้แล้วกันพวกเรามือใหม่หัดขับอย่าว่างงงี้เลยแปดสิบยี่สิบแปดสิบทองแท่งของจริงจับต้องได้ ไอ้กระดาษนี่สักยี่สิบพอ ในหนังสือที่ผมเขียนแล้วก็แจกพวกท่านเนี่ยใครยังไม่ได้กอกๆไอ้สีส้มไปรับข้างหน้าเนี่ยนะฮะ หลักๆเขียนมาหนาเนี่ยพิมพ์ไปสิบครั้งฮะ ประมาณสักสองหมื่นห้าพันเล่มเป็นหนังสือขายดีในวงการหุ้น ผมเขียนตั้งแต่หน้าแรกถึงหน้าสุดท้ายสรุปมาเนี่ยก็คือกฎแปดสิบยี่สิบ มีแค่นี้เองผมเชื่อเหมือนพี่หมอเลยได้มา ร่วมสังฆกรรมกันในชาตินี้ร่วมบุญร่วมกุศลกับทุกท่าน ก็เอากันแต่ตามสมควรแค่นี้นะครับเข้าใจว่าในรอบต่อไปจะไปว่ากันในเรื่องของเสวนากันนะครับ โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ